อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ ดูผมรีวิว Inverter ไปซะเยอะแล้วนะครับ ทีนี้มาดูผมรีวิวเครื่องเชื่อม Inverter กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมยี่ห้อ umini นะครับอ่ะตอนแรกก็ไม่รู้จักไม่คุ้นเคย แต่พอไป search แล้วโอ้ไม่ธรรมดานะครับ umini นะ ก็เป็นยี่ห้อดังเลยก็ว่าได้นะครับ ราคาไม่ธรรมดาอย่างตัวนี้เท่าที่ไป search มา เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ สองร้อย นะโอเค ไม่พูดเรื่องแบรนด์ไม่พูดเรื่องการใช้งาน เดี๋ยวมาดูไส้ในนะครับ แล้วมาดูหลักการทำงานของมันกันว่า หลักการทำงานของตู้เชื่อม Inverter เนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไรนะครับ ช่องอื่นอาจจะทำไปแล้วแหละนะครับ แต่ช่องผมยังไม่ทำก็เลยเพิ่งจะมาทำเนาะอ่าโอเค เริ่มตั้งแต่ปลั๊กไฟเข้ากันเลยนะครับอ่าปลั๊กไฟเข้าก็จะเข้าฝั่งนี้นะครับ เข้าสวิตช์นะครับอ่าฝั่งออกก็ออกจากสวิตช์มานี่นะครับ ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดานะโอเคพอเปิดสวิตช์นะครับ ไฟจากอ่า ไฟ เอ ซี เข้าเนี่ยก็จะเข้าผ่านบอร์ด bridge rectifier นะครับ ก็จะผ่านไดโอด bridge rectifier ออกมาเป็นไฟ ดี ซี High Volt นั่นเองนะครับ แรงดันตรงนี้อยู่ราวๆ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ สามร้อย โวลต์นิดๆนะครับ เรียกได้ว่าแรงดันค่อนข้างสูง ก็เป็นวงจร bridge rectifier ทั่วไปนะครับ เหมือนตระกูลบอร์ดผสมไฟนั่นแหละนะครับ ก็แค่เอาแรงดันไฟบ้านมา bridge rectifier filter ด้วย capa นะครับ ซึ่งตัวนี้ใส่ capa มาถึง หก ลูกนะครับ นี่นะ โอเค ใส่มาแน่นๆเลยนะครับ capa ที่เขาใส่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูค่าก่อนนะครับ สี่ร้อย โวลต์นะครับ capa สี่ร้อย โวลต์ ความจุเท่าไหร่ ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว เดาว่าน่าจะเป็น ห้าร้อยหกสิบ อ๋อ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นี่นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์นะครับ ใส่มา หก ตัวนะครับ จะใส่ สี่ร้อย โวลต์ก็ได้ หรือว่าใส่ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ก็ได้ capa นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็ยังจะมีชุด soft start ที่อยู่ด้านในนี้อีกนะครับ ขออภัยจริงๆถ่ายไม่เห็นนะครับ มันจะรุ่นบอร์ดรุ่นนี้จะใช้รีเลย์คู่นะครับ รีเลย์คู่ทำหน้าที่วงจร soft start soft start ยังไงนะครับ ก็เนื่องจากว่า capa แล้วก็เครื่องเนี่ยใช้กำลังเยอะนะครับ capa เนี่ยถ้าปล่อยไฟเข้าไปทีเดียวมันจะกระชาก เพราะฉะนั้นไฟ เอ ซี ที่ผ่านจาก bridge ไดโอดเนี่ยผ่านออกมาก่อนที่จะเข้า capa มันจะวิ่งไปผ่านหน้า contact ของรีเลย์ซะก่อน โดยตอนแรกรีเลย์จะยังเปิดอยู่ ไฟตรงเนี้ยที่ออกจากไดโอดมันจะวิ่งไปผ่าน เอ็น ที ซี ไม่ก็เป็น resistor แล้วแต่วงจรแต่ละตัวจะใช้บางตัวก็ผ่าน เอ็น ที ซี พี ที ซี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อที่จะลดกระแสกระชากนะครับ ก็คือพูดง่ายเป็นวงจร soft start นั่นเอง กระแสอ่อนๆก็จะไหลเข้า capa หลังจากนั้น capa ก็จะเก็บประจุขึ้นเรื่อยๆ จนถึงแรงดันระดับหนึ่งนะครับ ไอแรงดันตรงนี้มันจะผ่านเข้ามาบอร์ดด้านบนด้วยนะครับ ขออภัยนะหากพูดกลับไปกลับมานะครับ แรงดัน ดี ซี ตรงนี้ ก็อยู่ราวๆ สองถึงสามร้อย โวลต์ที่ผ่าน soft start มา มันจะเข้ามาบอร์ดตรงนี้ บอร์ดด้านบน วิ่งเข้ามาสู่ระบบ switching จากนั้นนะครับ เมื่อระบบภาค switching ภาคจ่ายไฟตรงนี้มันทำงานได้ มันก็จะส่งแรงดันส่วนหนึ่งราวๆ ยี่สิบสี่ โวลต์ ย้อนลงมาบอร์ดล่างนะครับ ก็คือบอร์ด rectify ตรงนี้ ย้อนลงมาเลี้ยงหน้า contact relay จาก contact relay ที่เปิดอยู่มันก็จะ close ก็หรือหรือว่าต่อหรือว่าปิดนั่นเองนะครับทำให้รีเลย์ต่อวงจร จากไฟนะครับที่ผ่านวงจร soft start เมื่อรีเลย์ต่อปุ๊บบายพาสปุ๊บ จากวงจร soft start ก็จะไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ ไฟจะวิ่งตรงผ่านรีเลย์เข้า capa เต็มๆเลยนะครับอพอถึงตรงนี้นะครับแรงดันก็จะมาเต็มๆแล้วนะครับ ในช่วง loop เวลาตรงนี้มันจะอยู่ราวๆไม่เกิน สองถึงสาม วินาทีนะครับ จากที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับออกอแรงดัน ดี ซี ออกจากรีเลย์นะครับขึ้นบอร์ดบน บอร์ดบนผลิตไฟได้ ย้อนลงมาเลี้ยงหน้า contact relay รีเลย์ต่อปึ้ง ไฟตรงนี้มาเต็มก็ครบ loop วงจรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่ออ่า soft start ทำงานปุ๊บนะครับ ไฟที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้เต็มๆที่ประมาณ สามร้อย ต้นๆนะครับ หรือประมาณไฟ สามร้อยสิบ บวกลบนั่นแหละนะครับ เป็น ดี ซี นะ โอเค ทีนี้ก็จะขึ้นมาสู่บอร์ดบนแล้วนี่ แค่บอร์ดล่างนี้ก็อธิบายจนเหนื่อยนะครับ โอเค ทีนี้ขึ้นมาบอร์ดบนนะครับ พอขึ้นมาบอร์ดบนปุ๊บนะครับ ระบบ switching ทำงานต่างๆนะครับ ไฟ High Volt ดี ซี สามร้อยกว่าโวลต์ตรงนี้ ก็จะเข้ามารอที่ ไอ จี บี ที นี่ บอร์ดนี้ใช้ ไอ จี บี ที สี่ ตัว ฝั่งนี้ สอง ฝั่งนู้น สอง นะครับ ใช้ ไอ จี บี ที ประมาณ ห้าสิบ แอมป์ สอง คู่นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไร เพราะ ไอ จี บี ที ประสิทธิภาพน่าจะสูงกว่า MOSFET นะครับ ก็ใช้แค่ สอง คู่ทำกระแสหน้าตู้ได้ดีเลยนะครับ ก็ไฟสูงก็จะวิ่งมารอที่ ไอ จี บี ที หลังจากนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็มีหน้าที่แค่นี้เอง ไฟสูงมารอแค่ที่ ไอ จี บี ที แค่นั้น หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาคไดนะครับ นี่ ภาคไดของบอร์ดตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงหน้าจอเลยนี่ ชิป ไอ ซี ต่างๆ controller ต่างๆ จะอยู่ที่บอร์ดหน้าจอนะครับ อ่า นี่ ก็โดยปกติเขาจะใช้ ไอ ซี สำเร็จรูปตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้รื้อดูว่าเป็น controller หรือเปล่า ถ้าเป็น เอ็ม ซี ยู หรือ controller เนี่ยค่อนข้างที่จะซ่อมยากแล้วถ้าเสียถึง controller ก็จบข่าวเลยนะครับ ถ้า controller เสียก็ใช้งานแทบ ซ่อมแทบไม่ได้เลย นอกจากเปลี่ยนยกบอร์ดนะ โอเค เราไม่พูดถึงเรื่องนั้น เราจะพูดถึงหลักการทำงานนะครับ แรงดันพอ controller มีไฟเลี้ยงนะครับ โดยหน้าที่ของมันก็จะส่งสัญญาณ pulse มาสู่ชุด drive gate นี่ชุด gate drive นี่เป็น ไอ อาร์ เอฟ สี่ ตัวนะครับ นี่ชุดชุดไดตรงนี้นะครับ อ่าส่งสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาชุดไดชุดไดก็จะขับหม้อแปลงไดต่อนี่อันนี้คือหม้อแปลงไดนะครับเป็น gate drive หลังจากสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มาถึงชุดไดแล้วชุดไดก็จะขับ ไอ จี บี ที ต่อนะครับส่งสัญญาณพันมาขับ ไอ จี บี ที จากนั้นเมื่อ ไอ จี บี ที ทำงานนะครับมันเป็นลักษณะ full bridge เมื่อ ไอ จี บี ที ทำงานบวกลบสับไปสับมาสร้างพันได้ก็จะส่งออกมาจุดนี้ นะครับส่งออกมาจุดนี้เพื่อที่จะลงมา ลงมาเข้าหม้อแปลงนี่นี่พระเอกอยู่ตรงนี้นะครับหม้อแปลง ของเครื่องเชื่อม Inverter เครื่องรุ่นอื่นอาจจะใช้หม้อแปลงอีกแบบอื่นแต่เครื่องรุ่นนี้ใช้หม้อแปลงแบบนี้แปลกดีเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นนะครับนะก็ซ่อมมาหลายตัวเพิ่งเคยเห็นหม้อแปลงแบบนี้ เอาเป็นว่านี่ ไอ จี บี ที ก็ส่งสัญญาณพันลงมาขับหม้อแปลงนะครับก็เหมือนหม้อแปลง switching ทั่วไปนะครับสลับบวกลบกลับไปกลับมาเร็วๆด้วยความถี่สูงไม่แน่ใจน่าจะเป็นร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับนะเข้าหม้อแปลงปุ๊บหลังจากนั้นก็เหมือน หม้อแปลง switching ทั่วไปมีเข้าแล้วก็ต้องมีขาออกขาออกก็เข้าไดโอดตรงนี้เห็นไหม ขาออกของหม้อแปลงก็เข้าไดโอดฝั่งนี้สามฝั่งนู้นสามนะครับอ่าเข้าไดโอดปุ๊บนะครับก็ส่งแรงดัน ดี ซี ออก output แค่นั้นเองนะครับนี่เห็นไหม ดี ซี ออกหน้าตู้ก็เป็น ดี ซี บวกลบนะครับอ่าก็มีแค่นี้นะครับหลักการทำงานของตู้เชื่อม Inverter ดูแล้วรวมๆนะครับมันก็เหมือน switching ภาคจ่ายไฟตัวหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าเพียงแค่ว่าเขาจะเก่งเรื่องควบคุมกระแสเขาไม่ได้ควบคุมแรงดันนะถ้าตู้ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับแรงดันหน้าตู้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยแล้วแต่บางรุ่นบางรุ่นก็ออก เจ็ดสิบแปดสิบ โวลต์อย่างตัวนี้นะนะครับน่าจะออกราวๆเจ็ดสิบกว่าโวลต์นะครับจำไม่ได้นะเดี๋ยวต้องลองซ่อมดูก่อนนะตัวนี้ยังไม่ซ่อมนะครับบางรุ่นก็ออก หกสิบเจ็ดสิบ ก็แล้วแต่แต่ออกมาเป็น ดี ซี นะครับเมื่อเราเชื่อมปุ๊บ เครื่องเขาจะ control กระแสนะครับ เมื่อเชื่อมปุ๊บกระแสตรงเนี้ยนะก็จะถูก control ด้วยชุด เอ็ม ซี ยู อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเพื่อให้การเชื่อมอ ทำงานได้นั่นเองนะครับนะก็รวมๆแล้วก็มีแค่นี้เนาะนี่ไดโอดอีกฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกนะครับส่วนอุปกรณ์ยิบย่อยต่อพ่วงอันนั้นผมไม่ขอกล่าวถึงแล้วกันก็หลักๆแล้วการทำงานมันก็มีแค่นี้นั่นเองนะครับก็แค่เข้าวงจร Rectify ส่งไฟสูงมา ไอ จี บี ที อ่าสลับนะครับส่งให้ ไอ จี บี ที อ๋อ ไอ จี บี ที นะครับทำงานปุ๊บส่งให้หม้อแปลงหม้อแปลงทำงานปุ๊บส่งให้ไดโอดไดโอดก็ส่งออก output ต่อไปก็แค่นั้นเองนะครับนี่ เจ้าตัวนี้มีความพิเศษขึ้นมาหน่อยนึงนี่ไหนๆแล้วก็พูดหน่อยนึงนี่ มีคอยอยู่ตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้เอาไว้ทำไมนะครับนี่ยังไม่ได้ไล่วงจรสายจ้ำขึ้นมาตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าเอาไว้ช่วยอะไรปกติมันมันก็จะไม่มีมันจะไม่ได้เป็นลักษณะนี้แต่อันนี้มีก็อ่ะไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ไล่วงจรเข้าไว้ทำอะไรน่าจะไว้ช่วยในการอาร์คได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นแล้วแต่แต่ละยี่ห้อนะครับนี่ก็คือหลักการทำงานของตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับในกรณีนี้เป็นเครื่อง เอ็ม เอ็ม เอ ของ Uni อ่า umini นะครับ umini นะ ก็มีปุ่มปรับแอมป์ปุ่ม Arc Force ช่วยในการเริ่มสตาร์ทในตอนเชื่อมนะครับนี่ ก็หลักการนะครับที่ได้พูดไปในคลิปอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไม่ได้ชำนาญมากในเรื่องตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์แต่คิดว่าก็ไม่น่าจะผิดสักเท่าไหร่นะครับตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้สิบกว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปซ่อมอาจจะอัดให้ชมกันอีกเป็นคลิปแยกไปนะครับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเชิงแนะนำหลักการทำงานเบื้องต้นของเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ